โอเคค่ะ ฮัลโหล วันนี้คือ day 2 แล้วนะคะ day 2 ของเราก็คือวันนี้เราจะไป fujisan กันนะคะ วันนี้ออกแต่เช้าเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมง เดี๋ยวเรารอรถมาประมาณ 6 โมง 1 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานั่งไปต่อที่ bus เป็น bus station เนาะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งไปฟูจิกันดูซิลุ้นกันว่า วันนี้เราจะได้เห็นฟูจิไหมเนาะโอเค ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาออก สถานีชินจูกุ แล้วก็ออก exit 2 นะคะ เฮ้ย เช้าวันนี้อากาศดีมากเลยอะ อากาศดีแล้วก็ แบบไม่ได้หนาวจนเกินไป ใช่ใช่ใช่กำลังเดินไปที่ bus station กันนะ ก็มาขึ้น เราขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ แต่ชั้น 4 เลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปในตึกนี้นะคะ อันนี้อยู่ชั้น 4 นะ ในนี้ก็จะเป็นแบบ ตึกที่แบบรถขับขึ้นมาเลยนะคะ เป็น terminal ของ bus เลยนะ ใหญ่อยู่นะ อันนี้นะคะเป็น terminal นะ ขึ้นชั้น 4 ขึ้นมาชั้น 4 นะ คนเยอะมาก พอใกล้ๆจะถึงเวลาที่แบบเรา จะขึ้นรถนะคะ ก็มารอที่ หน้าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เลขบัสเนาะที่จอดของเราเป็น C7 นะ แล้วก็กำลังจะมาในอีก 10 นาทีนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นมาตรงแบบชั้น 4 เลยก็มาขึ้นรถตรงนี้ รอบัสนะคะ เดี๋ยวจะมาแล้ว 46 ออกของเราจะมา 55 เนาะ 7:55 นะคะ ตอนนี้ก็เลยออกมานั่งรอข้างนอกแล้ว เย็นนิดนึงแต่ว่าแบบ คนเยอะมาก คนเยอะ <laughs> คนเดินทางเยอะ <laughs> เขาคงแบบว่าทำอะไรอะเพราะว่าคนเดินผ่านจะเห็นหน้าฉันอยู่ในจอ ก็คือคนเยอะมากนะคะ เราก็มาให้ตรงเวลา เพราะว่าถึงเวลาที่เขาออกปุ๊บเขาออกไปเลยจ้ะเขาคาดผ้า เนี่ยผ้าสีแดงอันเนี้ย สายคาดปุ๊บก็คือขึ้นรถไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ก็คือ ตกรถนะคะทุกคน แต่ของเราเรามาตรงเวลาจ้า ขึ้นรถบัสจากชินจูกุไปฟูจิก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นก็คือสามารถซื้ออาหารขึ้นมาทานบนรถได้นะคะ อาหารเครื่องดื่มก็เน้นที่แบบกลิ่นไม่แรงมากแล้วกันเนาะ แล้วก็นั่งมาแป๊บเดียวค่ะ ก็คือเห็นฟูจิแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ที่เรามาฟูจิแล้วเราก็เลือกนั่งรถบัสเหมือนเดิมเลย ซึ่งมันสะดวกสบายมากคือนั่งแป๊บเดียวชมวิวไปเพลินๆก็คือจะถึงแล้ว แต่เขาจะมาแวะฟูจิคิวไฮแลนด์ก่อนนะคะทุกคน จากนั้นก็ค่อยตรงเข้าสถานีคาวาคุจิโกะเลย ยังแอบเห็นหิมะอยู่ริมทางอยู่เลยอะ มาฟูจิรอบ2จะมีอะไรใหม่บ้างเช่น จุดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นจุดที่แบบ tourist spot มากๆ แล้วจะเป็นตำนานแล้วนะทุกคน มาลงที่สถานีรถบัสคาวาคุจิโกะแล้วนะคะ ก็มาซื้อตั๋วก่อนเลย เราเลือกเป็นตั๋วแบบ two day pass นะคะ แล้วเราก็เลือกขึ้นในสายสีแดง ซึ่งรถแมพก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็บัตรนี้แสดงตอนลงรถบัสนะ ขึ้นบัสสีแดงมาแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งเราก็จะเห็นลอสันที่2เลยนะ เพราะว่าลอสันแรกที่เล็กๆ เราต้องข้ามถนนไปมา คนเยอะมากแล้วก็ที่แคบมาก แต่ว่าเนี่ยเลยมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอลอสันที่ใหญ่กว่าแล้วก็กว้างกว่าด้วย เข้ามาตรง bus stop ที่ 9 นะคะ ก็คือไหนๆก็ลงมาแล้ว ก็เลยมาซื้อคุกกี้ละกัน คุกกี้ฟูจิ <laughs> ไม่ คือแบบว่า จะขึ้น ropeway นะคะ แต่ว่าคนเยอะมากเนี่ย แถวคือเลยไปยาวไกลมากเลยไม่ขึ้นนะคะ คุกกี้เป็นแบบนี้นะ โอ้ยน่ารักจัง นั่นอะไรอ่ะ ของเล่นเหรอ โน้ต อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ มาซื้อคุกกี้ฟูจินะคะ เพราะว่าลงมาป้ายที่ 9 นะ ป้ายแรกเลย แต่ว่าเป็น ropeway นะ อย่างที่เราบอกอะทุกคน แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอามาซื้อคุกกี้อันนี้แล้วกันเป็นคุกกี้ฟูจินะ น่ารักมาก เนี่ยค่ะ bus stop แรกของเราไม่ได้อะไรเลยค่ะ ตามล่าหาขนมอีกแล้วจ้า
เคยมาเรายังอยู่นู่นเลยอ่ะใช่ป่ะ
แม่เจ้าแถวนะคะ ใช่ อันนู้นป้ายแถว ป้ายแถวอยู่นู้น แล้วก็อันนี้นะคะ รอขึ้น ropeway แต่ว่าเขาคงเร็วแหละ เอาจริงๆ
น่าจะรันดีอยู่
ถ้าใครไม่เคยมาก็คือไปดูอีกทีนึง โอเคค่ะ ซื้อขนมเรียบร้อยแล้ว เรามีพอไปถ่ายกับฟูจิของเราแล้วนะ แล้วตอนนี้เราอยู่หน้า ropeway นะ
บ้าบอหอยสัง
แล้วเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นรถบัสกันอีกทีนึงจ้ะ โอเค เป็นธงแบบ ปะค่ะ อันนี้เป็น ที่เราหามาจากในเล็บนะคะ ก็จะเป็น Music Forest นะ เดี๋ยวลองมาดูอะไรใหม่ๆบ้าง เฮ้ย แต่มันมีอาร์ตด้วยนะ ฉันชอบ เฮ้ย ต้นอะไรไม่รู้น่ารักจังเลย เหมือนต้นแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย ไป เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแบบมุมที่ถ่ายฟูจิอะ ที่กับแบบตึกสไตล์ยุโรปด้วยนะทุกคน แต่ข้างหน้าก็ดูแบบโอเคนะ
เออเขาเปิดเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้บรรยากาศ
ต้องให้ดู ประมาณสไตล์แบบสวนยุโรปอะไรแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีคนมาอยู่นะ ไม่รู้คนเยอะหรือเปล่า หรือว่าจะไอ้นั่นเฉยๆ อันนี้นะคะจะเป็น ticket นะ ราคากำลัง concern อยู่ว่าจะเอาแบบ special ที่มันมี 500 เยนเพื่อไปกินอาหารหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นั่งกินกาแฟชมวิวเอาเหอะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ เพราะเพิ่มอีกแค่คนละ 200 เยนเอง ถ้ามาแล้ว add ไลน์นี้นะคะ ก็จะลดไปอีกคนละ 300 เยนเลยนะ 1 account ได้ 2 คนนะ ตรงนี้ก็น่าจะมีให้เช่าชุดเข้าไปถ่ายได้ด้วยนะคะ ใช่ใช่แต่ถ้าเมื่อกี้ add ไลน์ได้ลดคนละ 300 คือโอเคมากเลยนะ นี่นะคะฟูจิอยู่นู่น มีอยู่แล้ว <laughs> เธอเข้ามาเสียตังค์ขนาดนี้ไม่มีไม่ได้จ้ะ และนี่ก็คือ Music Forest Museum นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะ เห็นแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวปังๆของแบบฟูจิด้วยนะทุกคน สวยมาก เนาะเนาะเนาะอากาศดีด้วยวันนี้
เฮ้ยโอเค
ไปจะบอกว่าตรงนี้นะคะ วิวตรงนี้คือเห็นฟูจิได้แบบชัดมากเลยนะทุกคนแนะนำมาตรงนี้นะ มุมนี้คือดีมากเลยนะทุกคน คือข้างในอ่ะมีร้านอาหารนะ แต่คิดว่า น่าจะต้องจอง ราคาไม่ได้สูงมากนะ เราก็เลยแบบซื้อบัตรเข้ามาแล้วแต่ว่านั่งกินไอติมตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วข้างหลังเป็นวิวฟูจิอ่ะ ก็คือนั่งกินไปดูฟูจิไปคือไม่อยากลุกไปไหนเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุ้มค่าบัตรมากเลย คนละประมาณ จริงๆมันคนละประมาณ 1,800 ใช่ไหม
ใช่
1,800 เยนนะ แต่ว่าเรา add ไลน์นะ ก็คือจะได้ลดไปอีกคนละ 300 เยน
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ แล้วก็เข้าไปอ่ะ มันมีที่แบบมีโชว์ให้ดูแบบโชว์ดนตรีสด แล้วก็วาดอะไรอ่ะ วาดรูปบน
วาดทราย
ทราย แล้วก็จะมีอะไรอีก มี น้ำพุดนตรี แล้วมีอะไรอีก น้ำพุดนตรี
ก็มีสวนมีอะไรให้ดูมีสวน
ใช่ๆถ้ากินข้าวก็จะมีแบบมีดนตรีแบบเขามาเล่นสดด้วยนะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเหมือนแบบเหมือนอยู่ยุโรปอะทุกคนแต่ว่าได้เห็นวิวฟูจิแล้วฟูจิวิวฟูจิคือปังมากสวยมากคือคุ้มค่ามากสุดๆนะคะ
เออจริง มันใช่เลยอ่ะ
ก็ถ้าใครสนใจแบบมาฟูจิหลายรอบแล้วอยากได้บรรยากาศเปลี่ยนแบบใหม่ๆบ้างก็
เออต้องแวะที่นี่
ลองมาที่นี่นะคะ bus stop ที่ 15 นะ Music Forest นะ Music Forest Museum โอเค เดี๋ยวเราไปสถานีถัดไป ตรงจุดนี้ก็สวยนะคะ เดินออกมาจากตรงที่เมื่อกี้ Music Forest นิดนึงนะข้างหลังนะคะ มันจะ เลาะตรงแบบทะเลสาบอะแล้ววิวปังมาก วิวปังที่สุด ตรงนี้คือ bus stop ที่ 16 นะคะ ก็จะมี ร้านขายของที่ระลึกอันนี้นะ แล้วก็วิวตรงนี้เลยอีกที่หนึ่งที่สวยอยู่นะคะ ของ ภูเขาไฟฟูจิ สวยมากค่ะแม่หน่อยจี้ จี้ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุด bus stop ที่เท่าไหร่นะ16ปะ
ใช่
16เนอะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ที่เห็นโค้งๆอย่างเงี้ย คือต้นซากุระนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่บานนะ แต่ตอนนี้ขนาดยังไม่บานก็สวย เพราะว่า
ก็ตุ่มๆนะ
นี่ pan มาจะเป็นฟูจิตรงนี้เลยนะคะแล้วถ้าโค้งตรงเนี้ย ก็จะคือซากุระนั่นเองนะ เดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวเราพาไปดู ดอกที่แบบ
นี่เลยพี่บัว
นี่ อ่ะซูมเข้าไปให้ดูว่า ดอกเขาเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ว่าใบมันยังไม่มา ใบมันยังไม่มาทุกคน แต่ว่าดอกมันมาแล้วนะ ก็คือ
กำลังแบบตูม
สวยมาก เนี่ยแล้วมันคือแบบทั้งเวิ้งเลยนะ ทั้งสวนตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน เป็นดอกด้วยนะ อย่าบอกว่าทิวลิป กระหล่ำเหรอ <laughs> เหมือนกระหล่ำ
ใช่มันเหมือนกะหล่ำ
เนาะ
ไม่หนัก
ดีมากนะคะ อันนี้ไม้เซลฟี่เบามากแล้วก็ ขนาดกำลังโอเคสำหรับแบบพกพามาต่างประเทศได้นะทุกคนแนะนำ เฮ้ตอนนี้เรานั่งกิน เหมือนอาหารกลางวันนะคะ ก็คือซื้อมาจากมินิมาร์ทเมื่อเช้าเราก็กินเสร็จแล้วเราก็นั่งพักแป๊บหนึ่งเพราะว่านั่งดูฟูจิไปนะคะเราก็กินขนมไปทุกคนแต่ว่าจะบอกว่ารอบนี้คือแบบ happy มาก เพราะว่าตอนดูพยากรณ์มาก่อนมานะคะ ก็คือวันเนี้ย มันจะมีเมฆมีแดดแต่มีเมฆแต่ว่าพอเรามาถึงญี่ปุ่นดูพยากรณ์อีกทีก็คือ
ใสมาก
ใช่ก็คือวันนี้เป็นวันที่แบบ sunny day ทั้งวันแล้วคือตอนเนี้ยทั้งวันจริง ๆ ทุกคนคือ
หนาว
<laughs> หนาวด้วย ทั้งวันจริงๆ เพราะว่าไม่มีเมฆบังสักก้อน ไม่มีสัก moment ที่แบบฟูจิโดนบังนะคะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
ตาใสมาก
ก็คือแบบนี้เลยทั้งวันจริงเดินรอบ รอบคาวาฟูจิโกะก็คือ
คุ้มค่ามาก
ก็คือเห็นวิวเนี้ยตลอดทุกทุกมุมเลยทุกคนคือแบบดีงามมาก แล้วตอนนี้คือแบบ คุณลุงฟูจิเขาก็ยังใส่หมวกไม่ใช่ใส่หมวกเลยเนาะอันนี้เป็นเสื้อคลุมเลยแหละ ก็คือยังแบบหิมะยังเยอะอยู่เลย ซึ่งแบบมันเป็น ขนาดที่กำลังดีมาก แต่ว่าตรงนี้นะคะ ที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันจะเป็นสวน เป็นต้นซากุระทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าดอกเขายังไม่บานนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งแบบผลิใบไปอะน่าจะช่วงเมษาแล้วนะ ถ้าใครมาช่วงเมษาก็ลองมาแวะที่ จุด stop bus stop ที่ 16 ได้นะคะเผื่อจะได้แบบวิวแบบวิวฟูจิแบบเนี้ย แล้วก็ซากุระด้วย อ้าวฟูจิไปไหนเออ โอเคค่ะ ตรงนี้คือ bus stop ที่ 20 นะทุกคน ก็คือสุดสายและสุดสายของสายสีแดง ใช่ แล้วก็จะมาเจอกับ ตรงนี้เลย ที่จะมีแบบร้านค้าของที่ระลึก คาเฟ่อะไรแบบนี้ เขาก็จะตรงทัวร์เขาก็จะพามาลงตรงนี้กันเป็นส่วนใหญ่นะ ให้แบบนักท่องเที่ยวเก็บบรรยากาศฟูจิ จริงๆมุมนี้ก็สวย ใช่ นี่นะคะ ไอติมเป็นไฟบังคับ ที่ต้องมาถือกับ ตรงนี้ สีอะไรดีม่วง <laughs> ข้างในก็จะมีขายสตรอเบอรี่ด้วยนะคะทุกคน สตรอเบอรี่ใหญ่มากแล้วก็หอมมากด้วย ไม่เอาอยากกินจะไปใช้ที่ไปราดซอสช็อกโกแลต โอเคค่ะ อันนี้คือไฟบังคับอีกอย่างนึง อุ้ยละลายแล้วนะ เป็นไอติม รสต่างๆนะคะ soft serve อันนี้เราเอาซากุระมานะ Double Ten แล้วก็ต้องเป็นฉากหลังฟูจินะจ๊ะ ดีไหม ก็หอมดี เพราะ คือดีนะพี่ปุ๋ยเกือบจะปล่อยมือแล้วจ้า เธอไม่บอกฉัน โอเคไหมได้อยู่นะ
แปลกดีอ่ะ
หอมหอมหวานๆพูดหน่อย เรียบร้อยแล้วนะคะ จุด bus stop ที่ 20 สุดท้ายท้ายสุดของ Lake Kawaguchiko เลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะแต่ก็ต้องมาแหละ เพราะว่ามันมีไอตรงไอติมนะทุกคน โอเค จบแล้วนะคะทริปล่าฟูจิที่คาวาคุจิโกะของเรา ก็คือลงตอนนี้มาลงที่ สถานีหลักแล้วนะคะ ที่ bus stop number 1 นะ แล้วก็จริงๆข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยก็ไปถ่ายข้างหลังที่มันติดภูเขาไฟฟูจิได้ด้วยนะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบอารมณ์เหมือน Lawson นะ เพราะว่ามัน หน้ามันไม่เหมือนตึกมันสูงกว่าตรงนู้นเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าแบบได้เห็นฟูจิอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ นี่นี้จบไปแล้วค่ะ ฟูจิทั้งวันของเราเนาะ ก็ทำเวลาได้ดีพอสมควรไปได้หลายจุดนะคะ แล้วก็เน้นเดินซะเยอะ เดี๋ยวจะแบบสรุปให้ว่าลงไป bus stop ไหน แล้วก็ตรงไหนไม่ควรเดินต่อนะคะ เพราะมันเป็นไกลมาก <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะลงภาพแบบให้ดูด้วยนะคะ ที่แบบเป็น reference จุดถ่ายรูปนะคะ และจุดหน้าลอสันตรงนี้แหละค่ะที่จะกลายเป็นตำนานแล้วนะทุกคน
โอเคค่ะ จุดนี้นะคะแออัดนิดนึง แต่ว่าระวังแบบรถด้วย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นช่วงที่จะกลับสถานีแบบหมายเลข1พอดีใช่ แต่มันจริงๆมันจะมีลอสันอีกนิดนึงนะ เลยไปอีกนิดนึงอ่ะมันจะกว้างกว่า แล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะข้างหน้าระยะมันไม่ต้องข้ามถนนได้อะไรเงี้ย ก็ลองดูมันจะมี2ลอสัน แต่ว่าถ้าลงมาก็คือลงมาป้ายหนึ่งแล้วก็เดินย้อนขึ้นไปที่จะไปดูฟูจินี่แหละนิดเดียวถึง แต่ว่าอันนั้นป้ายน่าจะลง4เนาะลง4จะเร็วกว่าจะเดินใกล้กว่านะจ๊ะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาไปนะคะ จุดนี้ก็จะไม่ได้เห็นฟูจิแล้วนะ เนื่องจากการข้ามถนนของนักท่องเที่ยวนะคะ ข้ามไปมากันเยอะมากแล้วก็ไม่ระวังรถด้วย ทางชุมชนก็ตัดสินใจเอาป้ายมาบังนะคะ นักท่องเที่ยวจะได้ไม่ต้องมาถ่ายรูปกันนะจุดนี้ เอาเป็นว่าหามุมสวยๆแล้วก็ถ่ายอย่างปลอดภัยดีกว่านะคะทุกคน